เด็กๆ มาดูอันนี้กันนะจ๊ะที่ครูมิ้นลงสูตรไปให้เรื่องพวกผลบวกเนาะ คือในพวกข้อสอบเข้ามหนึ่งอ่ะ มันมีโอกาสที่จะเจอโจทย์ในสไตล์แบบ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งพัน อย่างเงี้ย ว่ารวมทั้งหมดแล้วอ่ะ มันได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ เราอยู่ในห้องสอบมันมีเวลาจำกัด เราไม่ได้ต้องเอามาบวกกันจริงๆ แต่ให้เราใช้สูตรถูกไหมเด็กๆ พวกเรื่องเลขที่ให้หาผลลัพธ์ของการบวกกันที่ตัวเลขหลายๆตัวแบบนี้นะ ตัวเลขที่มีแพทเทิร์นแบบนี้ให้มาบวกกัน เขามีสูตรอยู่ จำได้ไหมเด็กๆว่าสูตรอะไรเอ่ย ความจริงแล้วมันสูตรคือมันเป็นสูตรเรื่องอนุกรมเนอะ เดี๋ยวไปดูสูตรกัน อ่ะ สูตร ถ้าเกิดเราอยากหาผลบวกของตัวเลขต่างๆเนี่ย อย่าง อย่างสมมติเนี่ย ในโจทย์อันเนี้ยนะ เขาถามว่า e ลบ f เท่ากับเท่าไหร่ ถ้า e เท่ากับสองบวกสี่บวกหกบวกแปดบวกไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งพัน และ f เท่ากับหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกไปเรื่อยๆจนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สังเกตไหมว่าตัวบรรทัดบนเนี่ย มันเพิ่มไปทีละสอง สอง สอง ตัวต่อไปก็ต้องบวกสิบ บวกสิบสอง บวกสิบสี่ บวกไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งพัน ใช่ไหม ให้เอามาบวกกันให้หมด แล้วอย่างตัวบรรทัดล่างที่ f เท่ากับเท่าไหร่ f ต้องเกิดจากการบวกระหว่าง หนึ่ง บวกสาม บวกห้า ต่อไปก็ต้องบวกเจ็ด บวกเก้า บวกสิบเอ็ด บวกเลขคี่ไปเรื่อยๆใช่ไหม ข้างบนจะเป็นบวกเลขคู่ไปเรื่อยๆ ข้างล่างจะเป็นบวกเลขคี่ไปเรื่อยๆ เขาอยากรู้ว่า e ลบ f เท่ากับเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ ก่อนอื่นเราต้องมาหาก่อนว่า e เท่ากับเท่าไหร่ และ f เท่ากับเท่าไหร่ พอเราได้ปุ๊บเราก็จับมาลบกันเป็นคำตอบ เรามาหา e ก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าเราจะมาหา e เราอยากรู้ว่า สองบวกสี่บวกหกบวกแปดบวกสิบบวกสิบสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก หนึ่งพัน เท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาใช้สูตรนี้เลยจ้ะเด็กๆ เขาเรียกว่าสูตรเรื่องพวกอนุกรมเลขคณิต ทีเนี้ยชื่อสูตรมันก็ไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าเราต้องจำสูตรให้ได้ สูตรเขาบอกไว้ว่า เอส เอ็น เอส เอ็น นี่ก็คือผลรวมของเลขนะ ผลรวมคือสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมว่าผลรวมไอ้ก้อนพวกเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ ผลบวกผลรวมของตัวเลข ผลรวม เอส เอ็น คือผลรวมของตัวเลขเท่ากับ n ส่วนสอง คูณ วงเล็บแบบนี้คือคูณนะ คูณกับสองคูณ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d n ตัวนี้คือจำนวนพจน์ จำนวนพจน์ เอ หนึ่ง คือ เอ่อ พจน์แรก คือตัวแรกนะ พจน์ตัวแรก อันนี้ n ก็เหมือนกัน n ก็คือจำนวนพจน์ หนึ่ง ก็คือเลขหนึ่ง d คือระยะห่างระหว่างพจน์ ระยะห่างระหว่างพจน์ ต่อมาหรือใช้สูตรที่สองมันมีสองสูตร สูตรบรรทัดบนคือสูตรที่หนึ่ง สูตรล่างคือสูตรที่สอง หรือสูตรที่สอง เอส เอ็น ก็คือผลรวมเหมือนเดิมเท่ากับ n n คือจำนวนพจน์ส่วนสองคูณกับ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรก เอ เอ็น ก็คือพจน์สุดท้าย ตัวสุดท้ายนะ พจน์สุดท้าย พจน์สุดท้ายก็คือตัวสุดท้ายนั่นแหละ อ่ะ จากสูตรนี้นะเด็กๆ จากสูตรนี้ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราเอาสูตรเนี้ย แล้วมันก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งสำหรับการหาจำนวนพจน์ว่ามันมีกี่พจน์ จำนวนพจน์คืออะไรสมมุตินะ ครูมิ้นขอยกตัวอย่าง เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน จำนวนพจน์คืออะไร จำนวนพจน์ก็คือสมมุติครูมิ้นเขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ แบบเนี้ยนับดูมันก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ย มีสี่พจน์ ก็คือจำนวนพจน์ n เท่ากับสี่ มีสี่ตัว ก็คือจำนวนตัวนั่นแหละว่ามาบวกกันกี่ตัว โอเคปะ เสร็จปุ๊บ ถ้าสมมุติครูมิ้นเขียนอย่างนี้ไหมล่ะ ถ้าเกิดเขียน สอง สี่ หก แปด สิบ ถามว่ามีกี่พจน์ มี n เท่ากับเท่าไหร่ n ก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าตัว n ก็เท่ากับห้า นี่คือจำนวนนะ ว่ามีกี่ตัว n ก็เท่ากับจำนวนตัว ต่อมา ว่าแล้วบรรทัดบนคือตัว e ใช่ไหม อยากหาค่า e เราเริ่มหาตัว e ก่อนนะ สองบวกสี่บวกหกบวกแปด อ่ะ เรามาเริ่มเลย เขียนสูตรขั้นแรกเราก็เขียนสูตรลงไปก่อน เอส เอ็น คือผลรวมนะ ที่เราจะหา เท่ากับ มันมีสองสูตรเนาะ มันมีสองสูตร เดี๋ยวครูมิ้นจะใช้สูตรล่างแล้วกันนะ สูตรล่าง คือสูตรบนกับสูตรล่างมันต่างกันยังไง มันต่างตรงที่ว่าสูตรบนน่ะ ถ้าเรารู้ เอ หนึ่ง คือพจน์แรก เรารู้ n จำนวนพจน์ เรารู้ d คือระยะห่างระหว่างพจน์ เราใช้สูตรหนึ่งได้ แต่ถ้าเราจะใช้สูตรสองต่อเมื่อเรารู้ n จำนวนพจน์ เรารู้ เอ หนึ่ง คือพจน์แรก และเรารู้พจน์สุดท้ายด้วยว่ามันบวกกันไปถึงตัวสุดท้ายตัวอะไร เราก็สามารถใช้สูตรที่สองได้ กรณีถ้าเราไม่รู้ตัวสุดท้าย เราจะใช้สูตรที่สองไม่ได้ เพราะในสูตรที่สองมันมีให้บวกกับพจน์สุดท้ายอยู่ในสูตรนะ อ่ะ เริ่มเลย ทีนี้พจน์แรก เอส เอ็น ก็คือผลบวกใช่ไหม ผลรวม อ่ะ ใช้คำว่าผลบวกก็ได้ อืม ผลบวก ผลบวก ต่อมา เดี๋ยวครูมิ้นจดให้นะ n ก็คือจำนวนพจน์ เอ่อ เอ หนึ่ง พจน์แรกก็คือตัวแรกนะ เอ เอ็น ก็คือพจน์สุดท้าย ตัวสุดท้าย ต่อมา d d คือระยะห่างระหว่างพจน์ ระยะห่างระหว่างพจน์คืออะไร เช่นครูมิ้นเขียนสอง เอ่อ สอง ไปสี่ ไปหก ไปแปด ไปสิบ ระยะห่างระหว่างพจน์คือระหว่างพจน์แรกกับพจน์ต่อมาห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันสองแต้ม ระยะห่างก็คือสอง สอง สองไปสี่ห่างสอง สี่ไปเลขหกก็ห่างสอง หกไปแปดก็ห่างสอง แปดไปสิบก็ห่างสองแต้ม แบบนี้เขาเรียกว่าห่างทีละสองแต้ม d คือระยะห่างก็เลย d ได้เท่ากับสองแบบเนี้ย d แทนด้วยตัวเลขสอง โอเคไหม หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าสมมุตินะ สมมุติว่าพจน์แรกเป็นเลขหนึ่ง พจน์ต่อไปเป็นเลขสี่ พจน์ต่อไปเป็นเลขเจ็ด พจน์ต่อไปเป็นเลขสิบ แบบนี้ d ระยะห่างเท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาดูจากหนึ่งไปเป็นสี่ห่างกี่แต้ม สามแต้ม สี่ไปเป็นเจ็ดห่างสามแต้ม เจ็ดไปเป็นสิบห่างสามแต้ม แสดงว่าข้อนี้ d เท่ากับสาม โอเคไหม d เท่ากับสาม นี่คือ d dog คือระยะห่างระหว่างพจน์ อ่ะ โอเค ลบนะ ใครจดไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอไปก่อน เสร็จปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือว่า เราก็เขียนสูตร อ่ะ เขียนสูตร จะใช้สูตร สูตรที่สองนะ เอส เอ็น คือผลรวมใช่ไหมลูก เอส เอ็น เดี๋ยวใช้สีแดง เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ทีนี้ n คือเท่าไหร่ จำนวนพจน์ เราหา e ก่อนนะ เราหาบรรทัดบนก่อนนะ เรารู้ไหมว่าตั้งแต่สองบวกสี่บวกหกบวกแปด บวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวกหนึ่งพันเนี่ย มีกี่ตัวที่เรามาบวกกัน มีจำนวนกี่ตัวที่เราเอาตัวเลขมาบวกกัน เรารู้ปะ เราไม่รู้ใช่ไหมว่า n เท่ากับเท่าไหร่ เรายังไม่รู้ตัวเนี้ยนะ เราเลยต้องมาหาตัว n ก่อน ทีนี้วิธีหาตัว n มันมาจากสูตรนี้ ถ้าเราอยากหา n นะ เราสามารถใช้สูตรนี้ได้ พอเราดูสูตรนี้แล้วเนี่ย พอเราดูสูตรนี้แล้ว ถ้าเราเขียนย้ายข้างไปย้ายข้างมา เพื่อให้เหลือ n ไว้ฝั่งนี้ตัวเดียว ว่า n มีค่าเท่าเท่าไหร่ เราก็จะได้สูตรบรรทัดที่สองต่อมา เราจะหา n คือจำนวนพจน์ เราใช้สูตรล่างนี้ได้เลยนะ สูตรล่างคือเขาบอกว่า n เท่ากับ an ลบ เอ หนึ่ง ส่วน d บวกหนึ่ง ใช้สูตรนี้นะ ใช้สูตรนี้เพื่อหาจำนวนพจน์หาตัว n นะ an ลบ เอ หนึ่ง ส่วน d บวกหนึ่ง อ่ะ หา n ก่อนนะ n เท่ากับ an ลบ เอ หนึ่ง ส่วน d บวกหนึ่ง เราก็แทนค่าเลย an an คือพจน์สุดท้าย พจน์สุดท้ายในที่นี้คืออะไรจ๊ะ หนึ่งพัน เราก็แทน an ด้วย หนึ่งพัน ลงไป เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือพจน์แรกใช่ไหม พจน์แรกตัวแรกก็คือเลขสอง เราก็แทนด้วยเลขสองลงไป เดี๋ยวขอใช้สีเดียวกัน ลบเลขสอง ส่วนด้วย d d คือระยะห่าง ระหว่างสองไปสี่ สี่ไปหก หกไปแปด ห่างกี่แต้มลูก ห่างสอง ห่างสอง ห่างสองไปเรื่อยๆแบบนี้ d ก็คือแทนด้วยสอง แล้วมาบวกด้วยหนึ่ง หนึ่งพันลบสองได้ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ถูกไหม เก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วเอามาหารสองต่อใช่ไหม ส่วนสอง แล้วบวกด้วยหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบแปด ส่วนสองได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกหนึ่ง ได้ ห้าร้อย แสดงว่า n ที่เราตามหาคือ n เท่ากับเท่าไหร่ n เท่ากับห้าร้อย โอเคไหม ได้ n มาแล้วว่าเท่ากับห้าร้อย พอเรารู้แล้วว่า n เท่ากับห้าร้อย อันนี้เด็กจดก่อนนะ จดว่า n ได้เท่ากับห้าร้อยแล้ว เดี๋ยวครูมิ้นจะลบ พอลบปุ๊บ อืม เราขอลบตรงนี้นะ เพื่อใช้พื้นที่ เฮ้ย ไม่ต้องลบดีกว่า เดี๋ยวมาไว้ฝั่งนี้ ทดฝั่งนี้ พอเราได้ n เท่ากับห้าร้อย ครูมิ้นขอลบฝั่งซ้ายนะ ถ้าจดไม่ทันก็กดหยุด แล้วก็จดให้เสร็จก่อน ทีนี้พอเราได้ n มาปุ๊บใช่ไหม เราได้ n ห้าร้อย แล้วแทนลงไปในสูตรนี้เลย เอส เอ็น เดี๋ยวครูมินย้ายดีกว่า ย้ายก้อนนี้ โอ้โอ มันติดมาด้วย เดี๋ยวย้ายใหม่ อืม ย้าย โอเค ชึบ เสร็จแล้ว อ่ะ ดูนี่นะ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น เอส เอ็น คือผลรวมที่เรากำลังตามหาใช่ไหมว่า สอง บวก สี่ บวก หก บวก แปด บวกไปเรื่อยๆถึงบวก หนึ่งพัน เนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็หาไว้ติดไว้เป็น เอส เอ็น n คือจำนวนพจน์ เราหาได้แล้วว่า n คือ ห้าร้อย ก็แทนลงไป ห้าร้อย ส่วนสอง คูณกับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือพจน์แรก พจน์แรกก็คือเลขสอง ถูกไหม ในที่เนี้ย เรากำลังหา e อยู่นะ พจน์แรกคือเลขสอง บวก เอ เอ็น เอ เอ็น พจน์สุดท้ายคือ หนึ่งพัน แล้วก็บวก หนึ่งพัน เข้าไป ตัด ตัด จึ๊บ จึ๊บ ได้ สองร้อยห้าสิบ สองบวก หนึ่งพัน ก็ หนึ่งพันสอง สองร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งพันสอง ได้เท่ากับ สองห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ แสดงว่าผลรวมของตัว e เนี่ย ผลรวมของ สอง บวก สี่ บวก หก บวก แปด บวกไปเรื่อยๆ ก็คือบวก สิบ บวก สิบสอง บวก สิบสี่ บวก สิบหก บวก สิบแปด บวกไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งพัน เนี่ย มีค่าเท่ากับ สองร้อย สองแสนห้าหมื่นห้าร้อย สองแสนห้าหมื่นห้าร้อย โอเคไหม ตัวแรกเราได้แล้วว่าเท่ากับ สองแสนสองหมื่นห้าร้อย อ่ะ เดี๋ยวครูมินเขียนเลยนะ เท่ากับ สองแสนห้าหมื่นห้าร้อย บรรทัดบนได้แล้ว ต่อมาเราจะหาบรรทัดล่างก็ทำ step เดิม ทำ step เดิมนะ เด็กๆ ทำ step เดิม อ่ะ จดเสร็จหรือยัง เดี๋ยวครูมินลบก่อนนะ ทำ step เดิม อึช อ่ะ ลบละ อืม บรรทัดบนหาค่าของ e e คือผลบวกของ สอง สี่ หก แปด บวกไปเรื่อยๆถึง หนึ่งพัน เราได้ สองแสนห้าหมื่นห้าร้อย ต่อมาหาค่า f เราอยากรู้ว่า f เท่ากับเท่าไหร่ ถ้า f เป็นผลบวกของ หนึ่ง บวก สาม บวก ห้า ตัวตัวต่อไปคิดว่าเป็นเลขอะไร ก็ต้องบวก เจ็ด บวก เก้า บวก สิบเอ็ด บวก สิบสาม บวก สิบห้า บวกเลขคี่ไปเรื่อยๆใช่ไหม จนถึงบวก เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วจบที่บวก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทีนี้พอเราอยากหาผลบวกแบบนี้อยู่ในห้องสอบเข้ามหนึ่งเราไม่ได้มาต้องมาบวกกันจริงๆเสียเวลาตายเลย หมดไปวันหนึ่งยังคิดไม่เสร็จ เราต้องใช้สูตร สูตรที่เราใช้คือสูตรอนุกรม สูตรการหาอนุกรม เรียกคำว่าอนุกรมมันดูฟังยากสำหรับเด็กก็ให้ใช้ว่าเป็นสูตรผลรวมใช่ไหม ผลรวมเลขคณิตใช่ไหม เอส เอ็น เท่ากับมีสองสูตร สูตรบนคือ n ส่วนสองคูณ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d หรือสูตรล่าง เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ครูมิ้นทวนอีกรอบนะ เอส เอ็น คือผลรวมของตัวเลขที่เรากำลังตามหา n เฉยๆ คือจำนวนพจน์จำนวนตัวที่เรามาบวกกันอ่ะ มีกี่ตัว n ก็คือเท่านั้นแหละ เอ หนึ่ง คือพจน์แรก เอ เอ็น a ห้อย n คือพจน์สุดท้าย a ห้อยหนึ่งคือพจน์แรก a ห้อย n คือพจน์สุดท้าย ส่วนตัว d dog d เล็ก คือระยะห่างระหว่างพจน์ ต่อมาเวลาเราจะใช้สูตรนี้ได้ เราต้องรู้ตัวแปรต่างๆ และแทนเข้าไปในสูตร แล้วก็แก้สมการหาคำตอบออกมาใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่เรามักจะไม่รู้ค่า n ถ้าเราไม่รู้ค่า n มันใช้สูตรบนแปลงมาเป็นสูตรล่างเพื่อหาค่า n ได้ การหาค่า n เราจะใช้สูตรล่างนะ คือ เอ เอ็น ลบ เอ หนึ่ง ส่วน d บวกหนึ่ง โอเคไหม อ่ะ ทีนี้เราก็เขียนสูตรเลย เอส เอ็น เราจะหาผลรวมใช่ไหม ของตัวเลขที่มีแพทเทิร์นแบบนี้ดูนะ ตัวที่หนึ่งไปตัวที่สองไปตัวที่สามไปเรื่อยๆ หนูคิดว่ามันห่างกันกี่แต้ม หนึ่งไปสามก็ห่างสองแต้ม สามไปห้าก็ห่างสองแต้ม ต่อไปเลขต่อไปก็ต้องห้าไปเจ็ดใช่ไหม ก็ห่างสองแต้มไปเรื่อยๆแบบนี้ d จะเท่ากับสอง โอเคไหม อ่ะ d เท่ากับสอง เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเขียนสูตร เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง แล้วก็คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ทีนี้เราลองพิจารณาดูนะ เราลองพิจารณาดู n เรารู้ไหม n ไม่รู้ เอ หนึ่ง รู้ไหม เอ หนึ่ง รู้สิ เพราะมันคือตัวแรกก็คือเลขหนึ่ง ต่อมา เอ เอ็น รู้ไหม เอ เอ็น รู้ เพราะพจน์สุดท้ายก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวเดียวที่ยังไม่รู้คือค่า n เราจะหาค่า n ใช่ไหมลูก เราก็ใช้สูตรเลย n สูตร n นะ n เท่ากับอะไรจำได้ไหม จำไปเลยนะว่า n เท่ากับ a ห้อย n ลบ a ห้อยหนึ่ง ส่วนด้วย d บวกหนึ่ง ในที่นี้เรากำลังหาค่า f แล้วนะลูก บรรทัดบน e เราหาเสร็จแล้ว เรากำลังหา f อยู่ เผื่อตอนนี้ใครยังไม่รู้ว่าที่พูดมาทั้งหมดเรากำลังทำอะไร เรากำลังหา f ว่า หนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกสิบเอ็ดบวกสิบสามบวกสิบห้าบวกไปเรื่อยๆถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ และเราต้องใช้สูตรสองสูตรที่เกี่ยวข้อง ทีนี้อ่ะมาแทนค่าหา n ต่อ an พจน์สุดท้ายเท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าลบ a หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ส่วนด้วย d ก็คือระยะห่างแล้วห่างสอง แล้วก็มาทำไม บวกหนึ่ง อันนี้ก็ได้เก้าร้อยเก้าสิบแปดส่วนสอง บวกหนึ่ง สองหนึ่งสอง สองสี่แปดเหลือเศษหนึ่ง สองสี่ สอง สองอะไรได้ใกล้สิบเก้าที่สุด สองเก้าไง สองเก้าสิบแปดเหลือเศษหนึ่ง สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองเก้าสิบแปด ตรงนี้ก็ได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบวกหนึ่งได้ห้าร้อย n เท่ากับห้าร้อย พอเราได้ n เท่ากับห้าร้อยเราก็แทนเข้าไปในสูตรนี้ n คือห้าร้อยใช่ไหม ส่วนสอง คูณด้วย a หนึ่ง a หนึ่งก็เลขเดิม a หนึ่งก็คือหนึ่งบวก an an ก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จึ๊บจึ๊บตัดกัน เหลือสองร้อยห้าสิบคูณกับหนึ่งบวกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็คือหนึ่งพันใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้ได้สองห้าศูนย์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  ได้แล้ว แสดงว่าบรรทัดล่างค่า f f เท่ากับสองแสนห้าหมื่นนั่นเอง ผลรวมของหนึ่งบวกสองบวกสาม เออ ผลรวมของหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกเลขคี่ไปเรื่อยๆเนี่ย จนถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้สองแสนห้าหมื่น ได้บรรทัดบนค่า e บรรทัดล่างค่า f โจทย์ถามหาว่า e ลบ f เท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอาสองห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ลบสองห้าศูนย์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  ถูกไหม เอา e ลบ f เอาสองก้อนนี้ มาลบกัน ถูกไหม ลบกัน ก็เป็นสิ่งที่โจทย์ถาม สองแสนห้าหมื่นห้าร้อยลบสองแสนห้าหมื่นก็ตอบห้าร้อย ข้อนี้ตอบห้าร้อย โอเคป่ะ e ลบ f ได้ห้าร้อย จบจ้า